สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอัจฉริยะสวนทันควันลุยแจ้งจับรองผู้กำกับสกัดแถลงคดีแตงโมเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทณัฐการวรรณพันธ์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายพร้อมพันตำรวจเอกพิรัตน์อุดมพิสิทธิคุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพันตำรวจเอกยุทธนางามชัดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายเพื่อดำเนินคดีกับพันตำรวจโทพัชตะวงศ์ประนุชรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามตอบโต้ทันควันหลังจากที่เมื่อวันที่สี่พฤษภาคมหกห้าพันตำรวจโทพัชตะได้แจ้งความดำเนินคดีต่อนายอัจฉริยะกรณีเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนจัดแถลงข่าวคดีแตงโมนิดาฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณานายอัจฉริยะกล่าวว่าตนต้องสวนทันควันกับตำรวจที่มาแจ้งความทั้งนี้ขอถามว่าสิ่งที่ตำรวจมาแจ้งความนั้นรู้อยู่แล้วว่าตนไม่ได้กระทำความผิดแต่ต้องการปิดปากตนเพื่อไม่ให้ตนดำเนินคดีแตงโมต่อซึ่งการทำแบบนี้ไม่ใช่วิธีการของลูกผู้ชายจริงๆแล้วต้องแฟร์ๆกันดังนั้นเมื่อตำรวจแจ้งความมาก็ต้องแจ้งความกลับโทษหนักกว่าตนอีกความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามีโทษสองปีแต่ตนแจ้งมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมีโทษสองถึงเจ็ดปีและมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามซึ่งตนมีหลักฐานยืนยันอยู่แล้วว่าสิ่งที่ตำรวจทำไปเป็นเท็จมันมีอะไรชัดเจนอยู่แล้วตนมั่นใจว่าตนไม่ผิดเลยไม่ต้องมาใช้อำนาจรัฐในการคุกคามข่มขู่ตนเพราะคดีนี้ต้องพิสูจน์ว่าศาลจะพิจารณาคดีแตงโมอย่างไรต่อถึงจะแจ้งข้อหาตนได้ตนขอเตือนพนักงานสอบสวนว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือของตำรวจนนทบุรีขอให้ทบทวนให้ดีเพราะตนมีนักกฎหมายอยู่ในชมรมจำนวนมากไม่อยากให้พนักงานสอบสวนต้องถูกทำโทษมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าการให้คนมาเจรจาแล้วยังไงกันแน่ให้คนมาเจรจาแต่ให้ลูกน้องอีกชุดหนึ่งไปแจ้งความแบบนี้หมายความว่ายังไงตนไม่รับข้อเสนอเรื่องเงินอยู่แล้วเพราะตนคิดเสมอว่าแตงโมเหมือนลูกสาวของตนถ้าลูกสาวตนถูกกระทำแบบแตงโมซึ่งเป็นการฆาตกรรมอำพรางแล้วตนจะรับได้หรือคดีนี้ค่อนข้างชัดเจนว่ามีขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จและขัดขวางไม่ให้ตนแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับการสร้างพยานหลักฐานเท็จของคดีแตงโมในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้นายอัจฉริยะกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ